โอเคครับ วันนี้ผมอยู่ที่อ่างเก็บน้ำอ่างเก็บน้ำที่มีเด็กน้อยมาเล่นน้ำกันแล้วจมน้ำตาย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ ห้าถึงหก ปีที่แล้ว ซึ่งชาวบ้านแถวนี้เขาเล่ากันว่ายังเห็นวิญญาณเด็ก จมน้ำอยู่เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลย ไป ครับ และจุดที่เด็กจมน้ำนะครับ ตรงนี้ครับที่เด็กจมน้ำเขามาเล่นกันสี่ถึงห้าคนแล้วเพื่อนจมน้ำก็ช่วยกันไม่ทันแล้วผมจะพาลงไปดูข้างล่างเลย
อืม
เห็นไหม
ลงไปลื่นพวดอีก
มันจะเลือดพวดเหมือน อี พี ต่อไปชัด
ชิบหายเลย
ทีเดียวอีกนะ
เจอแล้วครับเจอแล้วครับ คางคกมึงเห็นไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยให้ดูเชี่ยอะไร
นึกว่าตัวอะไร โอ้ยเฮ้ยเชี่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 ย
เออ หล่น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  ใจเย็นเด้อ
ส่องสูงไว้ฟุก
แม่งเยอะ เยอะแม่งเยอะเลย วาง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  วางเดินทางมันชัน เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้เหี้ย โอ้ยสัตว์ โอ้ยเกลียดลมจริงนะมึง เสียงรถด้วย ทำไม ทำไมเวลาถ่ายคลิปกูชอบระแวงเสียงรถอะไรงี้วะ ชอบกลัวเวลามีคนผ่านไปผ่านมาเนี่ย
อืม
มึงกลัวกันไหม
ไม่กลัว
อืม
แต่แมงแมงเยอะชิบหาย
ไม่ส่วนตัวก็จะแต่แมงเยอะที่หายดูแมงเยอะ
แรงมากตีทอดกองไฟ
เฮ้ยแสดงว่ามีคนมาลอยกระทงเลยนะเนี่ย
ไหนเออว่ะจริงด้วย
นะครับจุดนี้ครับ จุดนี้แหละที่เด็กน้อยมันเล่นน้ำแล้วจมน้ำตายกันเพื่อนช่วยไม่ทัน แต่ก็น่ากลัวอยู่นะ
ส่องบนสะพานด้วย
เมื่อวันก่อนนะมีมีพระนะ ขึ้น ขึ้นไปปีนเก็บลำไยแล้วทีเนี้ยผีกาก็เดินตามมา ผีกาหิวลำไยผีกาก็เลยบอกว่า อาตมาอาตมา เขาเรียกพระว่าอะไรวะอาตมาไหมอาจารย์อาจารย์ก็ได้
เออนั่นน่ะ
อาจารย์อาจารย์เอาลำไยลูกนั่นหน่อยวะอาจารย์ก็เก็บลำไยอยู่ใช่ไหม ที่อาจารย์บอกโอ้นั่นไม่ใช่ลำไยกระโหลกมันกระโปกอาตมาพาม
ควยเลยนะ
เขาว่ากันว่าด้วยว่าอ่างเก็บน้ำเนี่ย มีลูกจระเข้มีคนมาปล่อย กล้องอยู่ไหนวะนี่งับกูขึ้นมาชิบหายเลยนะแต่ที่ชาวบ้านเขาพูดกันนะ เขาพูดกันว่าอาจจะได้ยินเสียงเด็กแบบช่วยด้วย ช่วยด้วยแล้วก็เสียงน้ำแบบ
ตีหน้านี่ไม่ใช่ปลาไม่ใช่ปลาขึ้นมาเลยวะ
ไม่ใช่ปลาปลา
ปลาดอดล่ะ
ไม่ใช่ปลาขึ้นนะ
ปลาบ้านมึงก็พูดได้ในช่วยด้วยช่วยด้วย ถนนเออเขาเรียกอะไรถนน ถนนบนอ่างเก็บน้ำก็ยังสัญจรอยู่เนี่ยเส้นเนี้ย
ว่าตรงนี้มัน มันจะมีอาถรรพ์ปะวะ
แต่กูเคยคุยกับนายกนะเว้ยนายกแกเคยเล่าว่า คนจมน้ำตายน่ะเยอะมากเลยก็เนี่ย เป็นแบบพวกแบบหาปลาต่อแพน่ะนี่จมน้ำตายเยอะหลายศพแต่ว่าไม่รู้ว่าอยู่จุดไหนบ้าง โอเคครับแต่ผมจะพาไปดูจุดที่นายกเขาบอกว่า มีคนมาหาปลาแล้ว จมน้ำตายที่เขาต่อแพหาปลา ตามมาเลย ถนนฝั่งนู้นยังไงวะ
ปลาปลาปลา
ฮะ
ปลา ลงไปลงไปกับปลา
ทางไหน ไปถนนฝั่งนู้นยังไงดีวะ ไอ้เหี้ยคนขี้เหล่าเต็มเลย
มันก็เหล่าเต็มเลยวะ
ไปไปหาเลาะทางซีนู่นมามา หาจังหวะเกียร์สองรถไม่ได้ ครับตอนนี้ก็มาถึงจุดที่
เออกล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้
ครับตอนนี้ก็มาถึงจุดที่นายกขีดนี้เล่าให้ผมฟังว่า คนหาปลาแล้วจมน้ำตายครับ ครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยครับขอจริงๆจากใจเลยครับขอบคุณครับ
อะไรพวกมีตังค์ไหมเนี่ยมึงมีตังค์มึงมีตังค์
มีตังค์ไหมฟุก มี มีตังค์ซื้อผัดไทยอยู่เลย
เออใช่คนออกมีตังค์เท่าไหร่เอามาเท่าไหร่เท่านั้น
อืม
มีกี่บาทฟุก
เนี่ยครับ
ฮะ
จะคิดว่า
จะใช่กระบาทเจ็ดสิบบาทนะ
กับยางรั่วมาตั้งนานไม่รู้
เห็นว่า
เห็นมึงขับเบนมาตั้งนานแล้วดิ
แข็งว่า รั่วเลยวะ
เกิดเหตุการณ์เอ้า
ฟุกพยายาม
มีนักตัดเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็ตัดเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
อืม ไม่ได้กูพยายามเดี๋ยวกูไม่กูเอง
ครับเกิดเหตุการณ์อย่างหนึ่งครับ รถยางรั่วครับ
อ่ะยังรั่วจริงเลยนี่
จากว่าอะไรแข็งอะไร
รั่วไหมเนี่ย
ไม่เห็นรั่ว
เออก็เห็นรั่ว
เข็งเปิ๊กไหนว่ารถยางรั่ว บ้าเนี่ย
เออยังมีอะไร
โอเคไม่ได้รั่วครับ